วันนี้ผมอยู่กับ mapzombie ครับ โอเค อันนี้ผมจะไปเล่นซอมบี้เหมือนเดิม ผีหลอกวิญญาณหลอน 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 ผีหลอกวิญญาณหลอนหนีหนีไปไหนไม่ได้หรอก ผีหลอกวิญญาณหลอนแล้วผีหลอกวิญญาณหลอน กระนำกระนำกระนำปืนใส่มันเอ้ย ฮักกี้เลย Chainsaw Man มาแล้ว Chainsaw Man เอ้ยแกเหรอ Welcome to the อืมอาวุธไหนดีวะ เอาเอาขวานเอาขวานดีไหมเอา Chainsaw Man มาเลย Chainsaw Man Chain Chainsaw Man Chain เอา ไม่ใช่ หลอกวิญญาณหลอนหนีหนีไปไหนไม่ได้หรอก ซอมบี้วิญญาณหลอน หนีหนีไปไหนไม่ได้หรอก ยังไงผีไอ้ซอมบี้ ซอมบี้หลอนแล้วไงไม่น่ากลัวน้อยกว่าไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนอีกไง อะไร ฉันหานานแล้วนะแต่ทำไมไม่เห็นไอ้ผีหลอกวิญญาณหลอนเลยวะเอ้ยซอมบี้วิญญาณหลอนอีกแล้ว ซอมบี้วิญญาณหลอนเอ๊ะเอ๊ะ ซอมบี้วิญญาณหลอนหนี หนีไปเลยไม่ได้หรอกซอมบี้วิญญาณหลอนหนี ฮักกันยาสุซาซอมบี้วิญญาณหลอน ซอมบี้วิญญาณหลอนซอมบี้วิญญาณหลอนซอมบี้วิญญาณ อืมกูได้แล้วไง ปืนยิง เลยครับ ซอมบี้วิญญาณหลอนเอ้ยผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนหนี หนีไปไหนไม่ได้หรอก หนีไปไหนไม่ได้หรอก ซอมบี้วิญญาณหลอน มาดิซอมบี้วิญญาณหลอนไอ้ซอมบี้วิญญาณหลอนเอ๋ย Chainsaw Man ปืนพก ซอมบี้วิญญาณหลอน มาเอา Chainsaw Man ซอมบี้วิญญาณหลอนซอมบี้วิญญาณหลอนซอมบี้วิญญาณหลอน ซอมบี้วิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน เชนซอแมนก็ ซ้ำศพซ้ำศพ มือหน่อยไหม อู้ดับ โอ้แปดแปดดับลำ โอ้ยคาตานะโอ้เลเวลห้าร้อยพอ เนี่ย ไม่เชนซอ แตก เชนซอแมนเชนซอแมน เชนซอแมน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 ซอมบี้วิญญาณหลอนเชนซอแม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 นเชนซอเชนซอแมน เชนซอแมน แตกเลยครับ โอ้เชนซอเชนซอเชนซอแม่งเลยเชนซอเชนซอโอเคไปนั่งรถแฟบลิดกัน ไปนั่งรถขูดไปพักก่อนเพื่อดูของก่อน คาตานะเหรอก็มีตั้งแต่ฮะ แฉลงปลดล็อกด้วยซอมบี้โจมตีรหัสของเล่น อะไรวะ อ๋อเป็นอาวุธพิเศษ ผีหลอกวิญญาณหลอนแล้วไงผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหนีไปไหนไม่ได้หรอก ผีหลอกวิญญาณหลอนหนีหนีหนีไปไหนไม่ได้หรอก อะไร เอาไป เชนซอแมน เอาเลเซอร์ Chainsaw Man Chainsaw Man Chainsaw Chainsaw Man ซ้ำศพไป Chainsaw Man กูยังพักอยู่ไม่ใช่โอ้ยเจ๊กูผิดยังไม่ต้น ไม่มีไรเฟิลเลยล่ะคุณ Chainsaw Man ผีหลอกวิญญาณหลอน หมอผีปลาทองกูมึงอยู่ไหนอ่ะ จัดการสำเร็จ โอ้ยทำไมโรงงานที่กูพักไม่ยังมีซอมบี้พวกนี้วะ อืมอืมอืมผีหลอกวิญญาณหลอนก็ไม่ตายเหรอ จุ๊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 ปืนเลเซอร์ อืม แตก เป็นทองคำ ไม่ใช่ ผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้ยผีหลอกวิญญาณหลอน ว้าอ้าอ้าเกิดขึ้นอ่ะ yes ผีหลอกวิญญาณหลอนเลย โตแล้ว แตกไปเลย โอ้ โอ้ยผีหลอกวิญญาณหลอนน้ำล้างน้ำแข็งโอ้โหอึดมากๆด้วย อืมเชนซอแมนเชน เชเชนซอแมน แตก เฮ้ยนี่ตัวสองพันเลยเหรอ อืมเชนซอแมนเชนซอแมน เชนซอแมนเลย เสียงมันกับอึเลยนะ กระทาเวทเจ็ดพันห้าร้อยเดี๋ยวเลเวลมึงเจ็ดพันห้าร้อยมึงใครให้มึงเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยสุดเป็น ห้าสิบโอ้โหรู้สึกไป ซอมบี้ แฮกี้แก I get it no nasty and it โอเคพอแค่นี้กันนะครับ บ๊ายบายโอเคจบการสตรีมไว้แค่นี้บ๊ายบาย